ใครตายอ่ะมีคนตาย
พี่บิ๊ก
ฮะ พี่ตายเหรอ
พี่บิ๊ก พี่บิ๊กบอกจากทีว่า
ว่าแต่ฟ้ากันทางนู้นเกิดอะไรขึ้นวะได้เสียงระเบิดนี่
ไอ้เชี่ยกล้องไอ้สัตว์ไอ้เด็กเชี่ย
บอกแล้วว่ามึงสามัคคีกันได้ไม่นานหรอก
เธอหันขึ้นมามองดิ
ไปทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยวิวตกกันวิวตก
พี่ก้อง ใครอยาก
เนี่ย
โง่ไอ้เหี้ย
เตียงยางใช่ไหม
ทางนี้มาง่ายๆไม่มากันวะ
กับตามสนองไอ้เหี้ย กับตามสนองไอ้สัตว์
พี่ก้องบอกจากเมียพี่ก้องตั้งใจไป
กูนี่มันโง่จริง
ไหลปะวะ ไหลปะวะ ไหล
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
<laughs> ยังอยู่
พี่เอ้ยจะถึงแล้วนะ
ต้องไปทางไหนนี่
นี่มาทางไอ้วงเนี่ยโอ้
มาทางถ้ำอะ
ไหลไหลไหล
อ๋อ มืดคลืดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็ดเห็ดทำงานไอ้เหี้ยผมจะตายพี่น้อง
ขึ้นได้เหรอ ก่อนได้ปะ เฮ้ยสวยสวยสวย
ไหล
เห็ดไม่ทำงานไอ้เหี้ย
มาทางไหนได้
แล้วก็ออกซ้ายอ่ะพี่ พี่ก็
โอ้โห ใจเย็นนะ
ยังอยู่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  ใหญ่ในการควบคุม
โอเค
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
โอเค
เหลือกี่คนเนี่ย
ไอ้กล้องไม่ตกไอ้เหี้ย
ทำไมคนเหลือแค่นี้วะ หายไปไหนกันหมด
เฮ้ยผมไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหนอ่ะทุกคนมาช่วยผมที
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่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 
เด็กลุกอยู่ข้างหลัง
ลาก่อนทุกคนเจอกันโลกหน้า
เข้าเลยไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมจะช่วยทุกคนยังไง สวยพี่โอมพี่โอม ครับ มาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่ <laughs>
ตีดึงเหมือนเดิม เหลืออีกกี่คนอ่ะ
ลุงอันนี้ไอ้ระหว่างทางระหว่างทางมีโอกาสได้เตะไหมอะ
ไม่รู้
ฮะ
เออนะ
โอ้ไม่นะ
เหี้ย
พี่น้อง
ไปกันหมดเลยไอ้เหี้ย
โคตรอิ่ม
เอ้าไปกันหมดแล้วเหรอ
โคตรอิ่มพิษอะ
โอ้ ของอย่างปูอ่ะ
เชื่อเหลือใครบ้างที่ยังไม่ตายวะเนี่ย
โอ้ยจะถึง
กูมาเอาของอ่ะของกูเต็มเลยอ่ะ
ทามอยู่ไหนนะพี่
สามกล่องอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ ครบยัง มากันหมดยัง
ยังยังไอ้กล้องไอ้กล้องยังขึ้นมาไม่ได้เลย
กูไปเอาของมาสาม
เหลือเหลือไอ้กล้องข้างล่างคนเดียว
อยู่ตรงนั้นน่ะสามกล่องอ่ะไอ้เหี้ยของกูเต็มเลยอ่ะ
เอ้ยมันมีกระเป๋าตั้งหลายใบอ่ะพี่ไปเอาอีกปะมันหมดยัง
เป๋ามันถือได้คนละใบใบดิ
ไม่ผมเอาเอากระเป๋าเต็มๆมาให้ผมไงมันมีกระเป๋าเจ็ด
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไอ้กล้องไม่สู้ไม่ถอยอะไอ้เหี้ยมันไม่ไม่ยอมตายเลยมัน
<laughs> ตรงไหนกันอ่ะ
พี่ก้องสู้ไม่ถอยเลย
เฮ้ยเธอ
พี่ก็บอกว่ากูจะไม่ยอม
เธอ แล้วพี่ก้องแกเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะครบยังเนี่ย
ยังพี่ก้องยังไม่ตายเลย
<laughs> แม่งแข็งซะด้วย
พี่ก้องโคตรสุดอ่ะ พี่ว่าแอปเปิลมันย่างได้ปะเห็ดแต่ว่าเห็ดนี้เห็ดเห็ดเห็ดไม่ไม่พิษนะผมดูในหนังสือละแต่มันต้องย่างอะเดี๋ยว
ย่างเด้อ
เออ แต่ผมจุดไฟไม่ได้อ่ะพี่ก้องอยู่ห่างเป็นร้อยเมตรเลย ห่างสามร้อยแปดสิบเมตรอ่ะ
กินข้าวรอเลยอะ
เฮ้ยพี่พลัง ให้ทิ้งอาหารลงไปให้เรา
ก็มันมีเชือกไหมหย่อนให้มันดิไอ้เหี้ย
เชือก
ไม่มีอ่ะ
เชือกเหรอ
มีแต่ปีตองอ่ะ
เชือก เชือกไม่มีเชือกไม่มี